นี่คือสูตรสำเร็จในการเลี้ยงลูกของมาม่าตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการเลี้ยงของเราเนี่ยวิธีการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันง่ายทั้งในเรื่องของการแบบสอนลูกทำธุรกิจหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะทำยังไงอ่ะให้เลี้ยงลูกไปด้วยแบบง่ายๆง่ายๆเลยเสร็จแล้วก็ทำงานไปด้วยได้คือตัวตนของเราไม่หายไปหลายๆเคสพอวันหนึ่งที่เราเข้ามามีลูกแล้วเนี่ยนะคะตัวตนเราหายไปจากที่เราเคยทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้เนี่ยกลายเป็นว่าอ้าวเราไม่ได้ทำนี่คือสูตรสำเร็จในการเลี้ยงลูกของมาม่านะคะรู้แบบนี้เลี้ยงลูกง่ายขึ้น10 เท่านะทุกคนค่ะอันดับแรกเลยอะกฎของการเลี้ยงลูกอะมันมีพีระมิดนะคุณแม่อย่างมาม่าดูลูกเนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนการแบบวาง strategy ให้กับเด็กคนนึงอะว่าเขาจะต้องมีฐานที่แน่นมากๆเมื่อณวันนึงที่เขาเติบโตขึ้นไปอ่ะเป็นวัยที่จะสามารถเลือกอะไรใดๆก็แล้วแต่สำหรับตัวเองได้แล้วเนี่ยเขาจะสามารถมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดได้ด้วยตัวเขาเองนะคะซึ่งทุกอย่างเนี่ยคุณแม่มันมาจากพีระมิดการเลี้ยงลูกนะคะอันเนี้ยไม่เคยมีใครบอกแม่นะคะหม่าม้าเนี่ยคิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบทำให้มันเห็นภาพง่ายที่สุดค่ะพีระมิดของการเลี้ยงลูกคืออะไรนะคะแม่อาจจะงงเอ๊ะทำไมมี2ฝั่งนะคะฝั่งซ้ายเนาะกับฝั่งขวานะคะพีระมิดในการเลี้ยงลูกเนี่ยคุณแม่นะคะฐานของมันอะตรงเนี้ยนะคะฐานที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตรงเนี้ยมันคือ3ขวบปีแรกที่เราทุกบ้านทุกคนเนี่ยนะคะควรจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่านะคะมันคือทั้งหมดของชีวิตนะคะเนี่ยคือสิ่งที่แม่ต้องสเปนนะคะมันคือ3ขวบปีแรกหลังจากนั้นน่ะมันจะง่ายพีระมิดข้างบนแม่จะเห็นว่ามันแคบลงมันแคบลงนั่นแหละคือความง่ายขึ้นนะคะความอันเนี้ยคือความเหนื่อยนะคะความเหนื่อยของแม่โอ๊ยมันเหนื่อยมากเลยตอนช่วงเนี้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยสุดๆเลยมันมีอะไรที่ต้องเติมให้ฐานแข็งแรงเยอะมากๆค่ะแต่เมื่อพ้น3ขวบปีไปนะคะความเหนื่อยของแม่มันจะแคบลงน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนเนี่ย9ขวบ10ขวบ11ขวบอะจนเขาแบบพ้นวัยรุ่นไปแล้วอะโอ้มันแทบจะแบบไม่ต้องมาเหนื่อยอะไรกับเขาเลยค่ะคุณแม่นะคะแต่คนส่วนมากเนี่ยจะคิดสวนทางกันนะคะบางคนเนี่ยจะชอบคิดว่า3ขวบปีแรกอะไม่เป็นอะไรหรอกลูกอะ ยังเด็กอยู่พอคิดว่าเขาอะยังเด็กอยู่มันจะกลายเป็นว่าการสเปนเวลาของเราที่จะสอนเขาหรือว่าจะวางรากฐานให้กับเขาอะเราอะเผลอไปคิดว่าก็เพราะว่าเขายังเด็กอยู่อะฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะสอนไปก็ไม่เข้าใจหรอกเราก็เลยไม่ได้โฟกัสตรงเนี้ยไม่ได้มาปลูกฝังไม่ได้มาสอนเขาไม่ได้มาทำอะไรก็ตามเพื่อให้พีระมิดฐานล่างอ่ะเขาอ่ะแข็งแรงเลยมันก็เลยทำให้ความยากของแม่เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นว่าตอนโตของแม่ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น3ขวบปีแรกแม่ใช้ให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะคะทำให้มันแคบลงแคบลงแคบลงเรื่อยๆนะคะ